อ่ะนะครับมาดูเคมี A-level นะปี หกหก อีกหนึ่งข้อนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าข้อสอบนะมันเยอะมากแล้วเราก็ทำไม่ทันนะ multiple choices มีถึง สามสิบ ข้อ และอีก ห้า ข้อเป็นข้อเติมคำข้อละ ห้า คะแนนบิ๊กแนะนำว่าให้ทำข้อสอบแบบนะเติมคำก่อนเลยเพราะน้ำหนักคะแนนมันมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อที่ไม่ต้องคำนวณแบบนี้สามารถทำได้ง่ายๆนะดูจากตัวอย่างข้อนี้เราจะเห็นว่านะมีธาตุ x กับ y ให้ข้อมูลมาบอก x สามบวกมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนของแก๊สเฉื่อยนะที่มีไวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานที่ สาม และข้อมูลเพิ่มเติมบอก y เป็นไอโซโทปของ x โดย y มีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนนิวตรอนจงหาค่าของ C บวก D ซึ่งเป็นเลขอะตอมและเลขมวลของธาตุ y นั่นเอง ดังนั้นแปลว่าหน้าที่ของเราคือหาเลขอะตอมและเลขมวลของธาตุ y ทำอย่างไรอ่านจากข้อมูลบอก x สามบวกมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนของนะแก๊สเฉื่อยหรือแก๊สมีสกุลที่มีไวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ในพลังงานที่ สาม แปลว่านะ x สามบวกต้องเป็น สองแปดแปดอ่ะนะเพราะเป็นแก๊สเฉื่อยต้องอยู่หมู่ แปด อยู่ในระดับพลังงานที่ สาม แปลว่า x สามบวกมีอยู่ สิบแปด อิเล็กตรอน หมายความว่าถ้าเป็น x ที่ยังไม่เสียอิเล็กตรอน เสียอิเล็กตรอนไปแล้วเหลือ สิบแปด ก่อนเสียอิเล็กตรอนที่เป็นธาตุจะต้องมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ สิบแปดบวกสาม คือ ยี่สิบเอ็ด อิเล็กตรอนนั่นเอง และจำนวนโปรตอนต้องเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนนะเพื่อให้เป็นธาตุนะเป็นประจุนะเป็นกลางทางไฟฟ้า และข้อมูลเพิ่มเติมออกบอกมาว่า y เป็นไอโซโทปของ x โดย y มีจำนวนโปรตอนเท่ากับนิวตรอน ดังนั้นถ้า y เป็นไอโซโทปกับ x จริง ก็ต้องมีจำนวนโปรตอน ยี่สิบเอ็ด และมีจำนวนนิวตรอนเท่ากับจำนวนโปรตอนด้วย ก็อีก ยี่สิบเอ็ด ทำให้เราสามารถหานะเลขอะตอมเลขมวลของธาตุ y ได้แล้วว่าเป็นเท่าไหร่ ดังนั้น y มีจำนวนโปรตอน ยี่สิบเอ็ด ตัวเป็นเลขอะตอม เลขมวลคือจำนวนโปรตอนบวกด้วยจำนวนนิวตรอน โปรตอนก็ ยี่สิบเอ็ด นิวตรอนก็ ยี่สิบเอ็ด จึงทำให้เลขมวลเป็น สี่สิบสอง ดังนั้น C cat เป็น สี่สิบสอง และ D dog เป็น ยี่สิบเอ็ด ดังนั้น C cat บวก D dog รวมกันจึงได้ หกสิบสาม เป็นข้อที่ทำให้เราได้คะแนน ห้า คะแนนมาอยู่ในมือ แบบไม่ยากและใช้เวลาไม่เยอะเลย ดังนั้นคุณบิ๊กแนะนำนะทำข้อเติมคำก่อน ข้อไหนทำได้ทำก่อนเลย ส่วนถ้าเวลาไม่เหลืออย่างน้อยข้อปรนัยเราสามารถเดาตัวเลือก หนึ่ง ใน ห้า ได้ หรือถ้ามีเทคนิคในการตัดตัวเลือกอาจเดาได้น้อยกว่านั้น หรือถ้ามีเทคนิคในการตัดตัวเลือกนะเดี๋ยวไว้คุณบิ๊กจะมาพูดในคลิปถัดไป ใครอยากรู้ว่าตัดตัวเลือกทิ้งอย่างไร มีโอกาสได้คะแนนมากขึ้น เพราะเราจะเดาแค่หนึ่งในตัวเลือกที่น้อยลง จึงมีโอกาสที่จะได้คำตอบที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคุณบิ๊กขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเด็ก หกเจ็ด ในการสอบเคมี A-level ปีนี้นะครับ